าระดีมีมาโชว์ของเราในวันนี้นะครับ เราจะไปพูดคุยถึงเรื่องของโรค lumpy skin นะครับโรคร้ายในสัตว์เลี้ยงที่กำลังมีการแพร่ระบาดกันอยู่ณขณะนี้เลยนะครับ โดยเราจะไปคุยกับทางด้านของท่านปศุสัตว์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ท่านสุริพลมาบุญช่วยซึ่งตอนนี้ท่านก็อยู่ในสายกับเรากันแล้วนะครับ ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมท่านครับอยากให้ท่านอธิบายก่อนละกันครับว่าโรค
สวัสดีครับ
lumpy skin เนี่ยครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไร และทำไมช่วงนี้มาระบาดกันหนักเลยอะครับ
ครับผมคืออย่างนี้นะ เรื่องโรค lumpy skin เนี่ยเป็นโรคอุบัติใหม่ ซึ่งไม่ได้เกิดในบ้านเราเลย
ค่ะ
อืม
นะ ก็เกิดที่ต่าง ต่างประเทศก็เช่นขอบชายแดน นะฮะซึ่งซึ่งเกิด แล้วบังเอิญว่า ปีนี้ สัตว์ที่เข้านำเข้าจาก ชายแดนคืออาจจะประเทศเพื่อนบ้านนะครับ คือนำเข้ามาแล้วเราก็พบ
ครับ
พบนะครับที่ ที่เจอนะครับก็แถบภาคอีสานบ้านเรา
ค่ะ
ครับ
นะครับภาคอีสานเป็นเรานะครับโรคนี้มันเป็นเชื้อไวรัส
อืม
ไม่มียารักษานะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้การระบาดในสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นวัวซะส่วนมากแต่จะเกิดขึ้นกับสัตว์โคและกับกระบือนะครับส่วนมากจะเป็นโคซะส่วนมากครับ
อืม
อ๋อเป็นโคครับผม
ค่ะ
ครับครับ
แล้วอย่างนี้อาการล่ะคะ อาการของสัตว์ที่เป็นโรค lumpy skin เนี่ยเราจะสังเกตยังไง เขาจะมีอาการยังไงบ้างคะ
คือสัตว์นี้นะครับที่พบเนี่ยสัตว์จะมีไข้สูงนะครับ เรื่องของต่อมน้ำเหลืองนี่จะโตมีตุ่มขนาดใหญ่ประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตรนะครับ
อืมค่ะ
ผิวหนังทั่วร่างกายเนี่ยพบมากที่คอ
ค่ะ
และหัวเต้านมถุงอัณฑะและระหว่างขาตุ่มที่ขึ้นอาจจะแตกนะครับตกสะเก็ดแล้วเกิดเป็นเนื้อตาย
อืม ครับ
อืม
มีหนองแมลงนาใช้ได้ อาจจะพบเป็นตุ่มและน้ำใสที่เยื่อเมือกประมาณนั้นฮะทางเดิน
อืม
ค่ะ
หายใจ เดินทางเดินอาหาร นะครับอาการที่เราสังเกตดูน้ำ
ครับ
น้ำอ่าน้ำลายจะไหลนะครับตานี่จะอักเสบมีขี้ตามีตุ่มขึ้นเยื่อเมือกตา
ครับ
น้ำตาไหลแล้วมีขี้ตาขึ้นเราจะสังเกตได้ง่ายครับผมแล้วก็ซึมเบื่ออาหาร
อืม
นะครับตรงนี้นะครับ
ครับ และอย่างนี้ถ้าเกิดเกษตรกรเขาพบว่าโคที่เขาเลี้ยงอยู่เนี่ยมีอาการเหล่านี้มีอาการของโรค lumpy skin เขาต้องมีการดูแลหรือแยกออกจากฝูงอะไรอย่างไรบ้างอะครับ
คือคือตอนนี้ตอนตอนแรกเกษตรกรจะไม่ทราบนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่า เขาก็คิดว่าเป็นเป็นเรื่องของสัตว์เนี่ยมีเป็นโอกาสได้นะครับที่จะมีตุ่มมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ปล่อยซึ่งยังไม่รู้เลยว่าเอ๊ะเป็นอะไรหลังจากนั้นนะครับปล่อยทิ้งระยะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เอ๊ะมันมันเพิ่มมากขึ้นแล้วสัตว์ก็ยืนพออาการขึ้นตามตัวตามอะไรมากเนี่ยสัตว์จะซึมแล้วก็อาการข้างเคียงจะตามมาเลยนะครับเขาก็แจ้งปศุสัตว์อำเภอให้ไปตรวจสอบดูนะครับพอตรวจสอบแล้วนะครับเราก็เจาะซีรั่มเจาะเลือดไปส่งศูนย์ตรวจเราก็พบเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับซึ่ง
ค่ะ
มีการระบาดโดยแมลงเป็นพาหะ
ค่ะ
นะครับเช่นพวกเหลือบพวกลิ้นพวกอะไรนะ
อืม
กัดสัตว์ที่เป็นเนี่ยแล้วก็ไปกัดอีกสัตว์อีกตัวหนึ่งนะครับหลังจากนั้นนะฮะ สัตว์ก็จะ ได้พอพอได้รับแมลงกัดไปเนี่ยก็จะเพาะเชื้อประมาณอาทิตย์ก็จะลุกลามนี่เกษตรกรทั่วไปเริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มมีวิธีการป้องกันจาก
ครับ
ค่ะ
ปศุสัตว์อำเภอก็ได้ให้ความรู้เพิ่มเติมฮะ
การป้องกันทำยังไงอะครับ
วิ ค่ะ
คือป้องกันเนี้ยส่วนมากนะที่เรา ให้อย่างอย่างเช่นอย่างแมลงเนี่ยเราเราให้ยาฆ่าแมลงพ่นพ่นยาฆ่าแมลงแล้วก็กางมุ้งให้สัตว์ที่มีคอกมีอะไรนะกางมุ้งให้ให้นอนแล้วก็แยกสัตว์ที่ป่วยออกมา
ค่ะ
อืม
ส่วนอาการข้างเคียงอย่างอื่นที่มีไข้สูงมีน้ำมูกน้ำลายไหลหรือขี้ตาเนี่ยก็ใช้ยาปฏิชีวนะแล้วก็ยาวิตามินเพื่อให้สัตว์เนี่ยแข็งแรงรักษาตามอาการนะครับเมื่อ หนุ่มหนองเนี่ยพอได้รับยาปฏิชีวนะ ไปอาจจะแตกแล้วก็ตกสะเก็ดนะครับอาการนี้ก็ถ้าสัตว์ก็จะแข็งแรงขึ้น หายจากป่วยเอ่อป่วยไข้แล้วก็อาจจะจะดีขึ้นนะ
ค่ะเห็นว่าจะต้องมีการในโลกนี้ค่ะในสัตว์เนี่ยจะต้องมีการใช้วัคซีนเพื่อการรักษาแล้วก็ป้องกันเช่นเดียวกันในขณะนี้ประเทศไทยของเราในเรื่องของวัคซีนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
คือ ทางกรมปศุสัตว์เราก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับเมื่อพบโรคแล้วนะครับ หลังจากการระบาดในในภาคพื้นอีสานเป็นส่วนมากเนี่ยท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็ได้
ค่ะ
สั่งซื้อวัคซีนนะครับ
ค่ะ
ของโรค lumpy skin เนี่ย lumpy skin ของ โรคนี้มาประมาณ ห้าหมื่น โดสนะครับแต่เราจะ
ครับ
ค่ะ
ใช้ในสัตว์ใน ภาคอีสานเป็นเฟสแรกครับ
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะเฟสสองนะอย่างพิษณุโลกตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัยหรือว่าจังหวัดอื่นนะครับคงจะเป็นเฟสสองตามมา
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ครับท่านครับแล้วอย่างนี้อย่าง <coughs> คนประชาชนเนี่ยในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเขาเกิดมีความกังวลว่าเนื้อโคอะไรที่เขาซื้อมาจะเป็นโรคนี้หรือเปล่าอันนี้อันตรายไหมครับ
เอาไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
อืม
คือคือคือสัตว์นี้นะครับจะดูโอเคฮะคือจะดูภาพลักษณ์ข้างนอกเนี่ยอาจจะเอ้ยมันทานได้หรือไม่ได้อะไรนะแต่ว่า
อ่าครับ
ค่ะ
ยืนยันนะครับว่าสัตว์ทานได้นะครับเพราะเนื้อเนื้อเนื้อ เนื้อสัตว์ที่ ที่ป่วยด้วยโรคนี้แล้วก็หายก็สามารถทานได้ครับผม
อืม
อืมค่ะ
ครับผม
ครับไม่ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ไม่แล้วโรคนี้ไม่ติดต่อมนุษย์ <laughs> ครับไม่ติดต่อคน
อืมเป็นโรคระบาดเฉพาะในสัตว์ไม่ติดต่อมายัง
อืม
ครับ
มนุษย์นะคะ
ครับสูญเสียเฉพาะสัตว์นะนั่นเองครับสูญเสียเฉพาะผู้ผู้เลี้ยงเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เท่านั้นเองโคกับกับกระบือ
ครับผมท่านมีอะไรอยากจะฝากกับเรื่องนี้อีกไหมครับท่าน
อ่าก็จังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับ ได้ประกาศเขต โรคระบาด lumpy skin disease เนี่ยทั่ว เก้าอำเภอนะครับทั้งทั่วจังหวัดเลยนะครับจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเราตรวจพบว่าโรคนี้เกิดขึ้นอยู่ที่สามอำเภอนะครับ มี ของเกษตรกร ที่ที่พบนะครับมีนครไทยชาติการกับวังทองนะครับของอำเภอนครไทยนี่เราพบสัตว์ป่วยอยู่ประมาณห้าร้อยยี่สิบสี่ตัวนะครับตายตัวหนึ่งตัวนะครับเกษตรกรได้รับรับผลกระทบเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้ารายส่วนอำเภอชาติการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีเกษตรกร ได้รับผลกระทบเนี่ยเก้าสิบเจ็ดรายนะครับมีโคป่วยในประมาณ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดตัว นะครับตายไปห้าตัวอันนี้ตายนี่คือสัตว์ตัวเล็กที่ไม่สามารถที่จะ ต้านทานโรคได้นะครับเลยอย่าง
ค่ะ
ครับท่านครับ
สัตว์เกษตรกรเราเนี่ยส่วนมากจะเลี้ยงแบบปล่อยปล่อยพื้นออกไป
อืม
ไปเลี้ยงบนเขาหรืออะไรนะพอป่วยแล้วก็
ครับ
เราถึงจะไปพบแล้วอาการออกจากรุนแรงไปแล้วอย่างเงี้ย
ครับท่านครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดเกษตรกรเขาพบเจอถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงเขามีอาการคล้ายโรคนี้ก็คือสามารถไปรับคำปรึกษาได้ทางปศุสัตว์อำเภอทุกที่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้ได้หมดเลยครับทุกทุกที่เลยนะตอนนี้เรา
ครับ
เราแจ้งอพอประกาศเสร็จเราก็ให้ปศุสัตว์อำเภอทุกอำเภอนะครับแจ้งไปที่ อบทอบตท้องถิ่นนะครับ
ครับท่าน
ให้ทราบแล้วก็ประสานกับกลุ่มเกษตรกรไม่ว่ากลุ่มรัฐวิสาหกิจที่เลี้ยงสัตว์นะครับก็แจ้งทุกทุกส่วนให้ทราบแล้วก็ให้ป้องกัน
ครับ โอเคครับท่านครับ
ครับ ครับ
ครับก็ชัดเจนนะครับในครั้งนี้เกี่ยวกับโรคนี้นะฮะว่าก็ยังสามารถรักษาได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับผม
มีการวางแผนการควบคุมการระบาดวันนี้ต้องขอบคุณท่านมากเลยนะครับที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการของเรานะครับ
ครับครับยินดีนะครับยินดีนะครับ
ครับของท่าน
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม ครับขอบคุณมากครับครับครับ
ครับผมส่วนประชาชนเองเนี่ยที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยนะฮะก็ท่านบอกแล้วว่าไม่ได้อันตรายนะครับยังสามารถบริโภคได้แต่เน้นว่ากินสุกดีกว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ ปรุงสุกเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นโรคที่ระบาดในสัตว์เท่านั้น ไม่ติดต่อมาถึงคนนะ
ครับ